ตำมาม่าปูอัดจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นตำมาม่าปูอัดจ้ามาค่ะมากินนำกันเลยจ้าตำมาม่าใส่ปูอัดจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยมื้อนี้แม่น้องวุ้นได้ตำมาม่าใส่ปูอัดเด้อค่ะพี่น้องจ้าตำมาม่าใส่ปูอัดแม่น้องวุ้นตำเองเด้อค่ะลวกเส้นมาม่าลวกปูอัดเรียบร้อยแล้วก็มาตำมากินนำกันเลยค่ะพี่น้องจ้าผักของเฮาก็มีผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะผักชีป้อมหมักแตงถั่วงอกค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะตำมาม่าใส่ปูอัดแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้าก่อนสิกินก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ลงมือกินกันเลยค่ะสำหรับตำมาม่าใส่ปูอัดค่ะมื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าเด้อค่ะเด้ออยู่สองคนก็กินสองคนนะคะพี่น้องจ้า อืมเผ็ดแซ่บนัวปลาแดกคือเก่าเด้อค่ะสำหรับตำมาม่าของแม่น้องวุ้นเนาะ นำกันเลยค่ะพี่น้องจ้า อืม อืม แซ่บคือเก่าจ้ะ นัวปลาแดกดีขนาด ผัก อืม ปูอัดหวานมากเลยค่ะพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นใส่มาม่าสามห่อเด้อค่ะเด้อนั่นเห็นบ่ พี่น้องกล้องวึบวับอีกแล้ว นี่ค่ะ มับเขาให้เลยค่ะ อืม อืมช่วงนั้นก็หวานดีดีพี่น้อง เข้ากันดี ปูอัดใส่ห่อหนึ่งใส่แพ็คหนึ่งเลยจ้ะ ห่อหนึ่งสิมีสองแพ็คแม่น้องวุ้นใส่แพ็คหนึ่ง มาค่ะ คำใหญ่ๆตาสวยๆเลยพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยเสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ ร้านติดถนน ครัวกะ ติดข้างบ้านเขาจะเลี้ยงหมาหมากะเห่าเมื่อเช้าเฮ็ดคลิปหมากะเห่าเสียงคลิปไอ้หมาเห่า เป็นธรรมชาติดีเนาะพี่น้อง โอ้แซ่บคือเอาพี่น้องจ้า กินบ่ปากบ่เว้า <laughs> ตำ อยากกินตำอิหยังตำกินเองมันจั่งแซ่บพี่น้อง มันได้รสชาติที่เจ้าของมักจ้ะ นะคะตำมาม่า อืม แม่น้องวุ้นสั่งไมค์เหรอพี่น้องจั่งสิได้ยินเสียงหยำ <laughs> จั่งสิได้น้ำลายแตกเนาะแม่น้องวุ้นเนาะสั่งไมค์ไปเมื่อเช้าเมื่อคืนนี่ค่ะ ปูอัดค่ะ เป็นคนมักกินผักจ้ะได้ซุแนว เผ็ดอยู่ดิพี่น้อง พริกเผ็ด มากค่ะคำใหญ่ๆเลย แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ้ยเผ็ดพี่น้องใกล้หมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเหี้ยแตกเหี้ยแตน สาวซอยกัน แม่กับลูก <laughs> ตำยังกับหมดพี่น้องกินดี มันมีเวียกเลยกินดี <laughs> ก็สิหมดแล้วจ้า เหลือปูอัดพุละตอนกับสิชนปูอัดแล้วก็สิล่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เผ็ดมันเป็นหยังดอก ไม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าค่ะมันนี่ ชนปูอัดก็จะลาเลยนะคะพี่น้องจ๋า มีมาหมานำค่ะพี่น้องจ้าชนกันจ้าจุดปูอัดพุละตอนพี่น้องมาแล้ว อืม แบบ หมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แกงซาวเข้าไป อืม เผ็ดพี่น้องเลย หมดเป็นที่เรียบร้อยคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับ ตำมาม่าใส่ปูอัดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็ได้ตำมาม่าใส่ปูอัดมาสู่พี่สู่น้องลุงป้าน้าอาทุกบ้านกินกันเนาะค่ะเนาะเขามาเยี่ยมมาเยี่ยนมาให้กำลังใจมากินตำมาม่าน้ำแม่น้องวุ้นแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะแนะนำเมนูกันเข้ามาใต้คลิปเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า ว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดคลิปอีหยังให้เบิ่งเฮ็ดกับข้าวอีหยังเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อจังพบพ้อกันใหม่ไล่หน้าคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าไล่หน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าบ๊ายบาย